สวัสดีครับ วันนี้แนะนำ Epson TW 570 นะครับผม
ครับผม ถูกครับพี่
โหมดสี นะครับ มี Living Room Dynamic นะครับ Cinema Game
375 3เครื่องซ้ายนะ
ก็วันนี้เราเทส ที่ห้องแบบห้องนั่งเล่นห้องทำงานชิลๆนะครับ ก็เปิด Living Room ไว้ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Signal นะครับ Epson TW 570 เพิ่มเป็น โหมด 3D เข้ามาให้นะครับผม 3D Setup เราก็สามารถที่จะไปเปิด 3D ได้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์ 3 มิติอยู่ นะครับ ถ้าเราเปิดก็จะแปลงไฟล์นะครับ อันนี้คือเราเปิดหนัง 3 มิติอยู่นะครับ มันก็จะเห็นตัวกระพริบกระพริบ นะครับ แต่ถ้าเราจะปิดไว้เราก็ปิดได้เลย 3D มีให้เลือก format เป็น Auto Side by Side Top Bottom แล้วก็เราจะล็อกไว้ที่ 2D เลยก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เราเปิดหนังเป็น Side by Side อยู่ เราก็เลือกเป็น Side by Side เพื่อให้มันตรง ต่อสัญญาณนะครับ ภาพจะได้สวยๆนะครับ พอมี 3D แล้วนะครับผม มันก็จะสามารถที่จะปรับเป็น 3D Depth ได้นะครับ ก็ตัวนี้จะปรับ ให้ลึกให้ลอยก็เราก็มาปรับตรงนี้ สามารถที่จะ set up ได้นะครับ ส่วนกล้องไม่สามารถที่จะ อัด 3D ได้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้ใช้ สมาร์ทโฟนถ่าย นะครับ ไม่ใช่กล้อง 2 เลนส์เหมือนที่ถ่ายหนังนะครับ ค่า default ก็จะมาเป็น0นะครับ แล้วก็สังเกตภาพว่ามันจะเขยื้อนนิดนึง นะครับ มิติของภาพนะฮะ สังเกตได้ ดูจากหัวเต่าก็ได้นะครับ หัวเต่าจะห่างกัน นะครับ ถ้าเป็นศูนย์นี่ค่อนข้างจะ รวมได้ดีนะครับ บางท่านดูก็อาจจะปวดตานะครับ ก็เราก็ไอเมนูนี้ก็สามารถที่จะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการปรับ 3D นะครับ ในตัว Epson EH TW570 นะครับ เมนูนี้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีเพิ่มคนนี้เข้ามาอีกนะฮะ เป็น Diagonal Screen Size นะครับ เป็นปรับให้แมทกับ เวลาเราเล่น 3D นะครับ ว่าเราจะเล่นไซส์เท่าไหร่ สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะฮะ น่าจะทำให้ภาพสวยขึ้นนะครับกว่าเดิมนะครับ เป็นฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เติมเข้ามานะครับ ตัวนี้มา ค่าอยู่ประมาณ100 นิ้วนะครับที่มา เราก็ปรับได้ อันนี้กำลังฉายอยู่ที่จอ 92 นิ้ว ปรับใกล้เคียงที่สุดก็ 90 นิ้วนะครับ ตัวนี้มี 3D Brightness ให้ปรับด้วยนะครับ มีมามาตรฐานเป็นมีเดียมนะครับ อันนี้ลองปรับโลดูนะครับ ต่ำสุด High นะครับ แล้วก็มีเดียมนะครับ อันนี้ค่ามาตรฐาน ลองดูอีกครั้งนะ Low High นะฮะ
เอาถามในมีเดียม
เฮ้ย มีเดียมครับตัวที <laughs> แล้วก็ High ครับ วันนี้ เมื่อกี้มีเสียงแทรกด้วยนะครับ นี้ผมเลือกมาตรฐานไว้เหมือนเดิมครับ มีเดียมนะครับ เมนูนี้นะครับก็น่าจะเป็นตั้งค่าเกี่ยวกับ 3D นะฮะ ดูแล้วไม่มีความแตกต่างอะไรนะครับ ลองปรับแล้ว แล้วก็วิวนะครับ ปรับแล้วไม่มีความแตกต่างอะไรมากนะฮะ ส่วนมากจะได้ใช้ก็ เป็น 3D Setup นะครับ แล้วก็ เลือก Format ของภาพ ตัวนี้สามารถทำ 2D to 3D ได้นะฮะสำหรับท่านที่ไม่มีไฟล์ 3D นะครับ เราก็ไปตรงที่มัน ขึ้นสีเทาๆนะครับผม เราสามารถที่จะ เลือกได้ในกรณีที่ ไฟล์ 3D เราไม่มีถ้าเราเปิด 2D มันก็จะขึ้นให้นะครับ ตอนนี้คือเปิดไฟล์ 3D อยู่นะฮะ ลองดูฉากอื่นนะ นี้ไฟล์ เปิด 3D อยู่นะ ตอนนี้คือเราทำให้เห็นว่า เรายังไม่ได้ตั้งค่าให้ 3D รวมนะก็จะเป็นประมาณนี้
ถึงผมจะได้ยินเรื่องเล่ามามากมาย แต่ผมก็ไม่รู้สึกว่าอาซูเทียนอำนาจ
นี้วิธีการตั้งค่า 3D นะครับ เราก็จะรวมภาพให้นะครับ เปิดไม่ตรงก็จะไม่รวมอย่างนี้ครับ
เกือบโตจ นี่แหละชีวิตเราเพื่อนเอ๋ย
วันนี้ท้องนายไม่อืดเหรอเร
วันนี้รู้สึกดี ว่าแต่ว่าตอนเรามาได้เห็นแม่สองสาวยาหีนั่นหรือเปล่าอะ
ลานี่ไม่เห็นเลย
พวกเธอน่ะแอบมองนายด้วยนะ
เดี๋ยวเราลองปรับโหมดภาพดูนะครับ Image Color นะฮะ ลองดูฉากนี้สักนิดนึง ดูความแตกต่างของสีฟ้านะครับผม